พาไปดูที่เที่ยวใกล้สนามบินนาริตะ ตอนนี้วานอยู่ที่วัดนาริตะซังชินโชจิค่ะ เราสามารถนั่งรถไฟสาย JR นาริตะหรือสายเคเซจากอาคารผู้โดยสาร 1 สนามบินนาริตะ ไปยังสถานีนาริตะ วัดนาริตะซังชินโชจิใหญ่มากๆเลย ที่นี่ไม่ได้มีแค่วัดนะคะ แต่มีสวนขนาดใหญ่ให้เราเดินชมด้วย จากโซนแรกเดินไปโซนด้านหลังจะไปได้2ทางนะคะ จะเดินตัดผ่านสวนสาธารณะ หรือว่าจะเดินไปทางปกติก็ได้ แต่เราสองคนเลือกเดินทางผ่านสวนสาธารณะค่ะ ซึ่งไม่คิดเลยว่ามันจะกว้างขนาดนี้ ระหว่างทางเดินผ่านสวนสาธารณะมีอะไรต่างๆให้ดูมากเลย มีที่ให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจบรรยากาศดีมากเลยค่ะ หลังจากเดินขาลากเพราะว่าหลงอยู่ในสวนนานมาก เราก็มาถึงโซนด้านในสุดแล้วค่ะ สรุปใช้เวลาในวัดนาริตะซังชินโชจินานพอสมควรเลย ใครจะรีบไปสนามบินแนะนำเผื่อเวลามาหน่อยนะ หลังจากเที่ยววัดนาริตะเสร็จเราก็มาต่อกันที่ถนนนาริตะโอโมเตซันโดค่ะ ถนนเส้นนี้อยู่ติดกับวัดเลย ของขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือข้าวหน้าปลาไหลค่ะ ร้านอาหารคือสับปลาไหลกันอยู่หน้าร้านเลยอะแต่ข้าวหน้าปลาไหลแพงพอสมควรค่ะ เราก็เลยหาร้านที่ถูกที่สุด ร้านนี้เป็นเซตโซบะเย็นกับข้าวหน้าปลาไหลชุดเล็ก ราคาดีแถมอร่อยเวอร์ หลังจากนั้นเราก็เดินตามรีวิวมาค่ะมาที่ร้านปังฉะยะ ในรีวิวบอกว่าขนมปังร้านนี้อร่อยมากโดยเฉพาะอุนางิปังหรือขนมปังปลาไหล รีวิวสักขนาดนี้ก็ต้องสั่งมากินสักหน่อยแล้ว พวกเราสั่งอุนางิปังมา1ชิ้นค่ะ แล้วก็มาแบ่งครึ่งกัน ตอนฉีกออกมาคือปลาไหลด้านในมันร้อนละอุมากเลย กลิ่นหอมสุดๆค่ะ ขอบอกเลยว่าอุนางิปังอร่อยจริงค่ะ อร่อยจนอยากกลับไปกินซ้ำถนนนาริตะโอโมเตซันโดนี่ของกินเยอะจริงๆ ใครมีโอกาสลองแวะมาเดินดูนะคะ